กลับมาติดตามกันต่อกับลีลาวดีนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแบบนี้นะครับแหมก็คงจะผ่านไปเรียบร้อยสำหรับประสบการณ์เดี๋ยวต้องมาถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลีลาวดีของเรานะครับอาจารย์ธนัทเป็นยังไงบ้างครับเมื่อเคสเมื่อสักครู่นี้คุณสมศักดิ์เห็นบอกว่านอนก็ไม่เพียงพอนอนวันละ 2 ชั่วโมง
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องยืนขายของเนี่ยตลอดทั้งวันเลยทีเดียวทำให้ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็น
ครับ
วิงเวียนศีรษะหน้ามือตอนนี้มาหมดเลยนะฮะและที่สำคัญนอกจากอาการต่างๆเหล่านั้นยังเป็นภูมิแพ้อีกต่างหาก
ครับ ครับผม ครับผม
แต่ลีลาวดีเนี่ยได้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาได้ อันนี้ไปช่วยตรงไหนได้ฮะทำไมถึงดีขึ้น
ครับ เอาเริ่มจากที่มึนก่อนนะฮะคือคนที่มีอาการมึนเนี่ย
อ่าฮะครับผม ครับ
สังเกตง่ายๆเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำแล้วลุกขึ้นแล้วหน้ามืด
หน้ามืดอ่าฮะอ่าฮะ
ตื่นเช้ามาตื่นมาจะไม่ไบรท์
จะแบบ
เบลอเหมือน
ต้องใช้เวลาบนที่นอนก่อนที่จะลุก
ถูกต้อง
ตั้งสติก่อนอือฮึครับ
ถูกต้องอาการแบบนั้นเนี่ยมีอยู่2อย่างคือ1มีสารพิษในร่างกายเยอะ สารพิษมาจากไหนเกิดจากการทานอาหารจากอากาศอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะฮะ
อืม อืมครับผม
กับอย่างที่2คือหลอดเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองเนี่ย
มันไม่สะดวกใช่ไหมอ๋อครับ
ไม่สะดวก กำลังส่งของเลือดที่จะขึ้นไปเนี่ยไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่มีปุ๊บมันเหมือนน้ำที่ไหลตามแม่น้ำลำคลองอะฮะสังเกต
ครับ มันเริ่มแห้งขอด
ใช่สังเกตฝนตกใหม่ๆเนี่ยน้ำจะขุ่น
อือฮึ โอ้โฮปรู๊ดเลยอาครับ
น้ำจะขุ่น พอไปสัก5นาทีน้ำจะใส
อืมอือฮึครับผม
ไอ้สิ่งที่ขุ่นอยู่ไหนฮะ
ก็ตกตะกอนอือฮึ
ถูกลำธารก็จะตื้นหลอดเลือดเหมือนกันนะฮะเลือดวิ่งทุกวันทุกวันทุกวันอนุมูลอิสระหรือสารพิษที่เข้าไปเนี่ย
ไปเกาะตามผนังต่างๆอือฮึ
ก็จะไปเกาะตามผนังพอเกาะมากเข้ามากเข้าคืออายุยังไม่เยอะไม่เท่าไหร่
ครับ
ถ้ายังออกกำลังกายไม่เท่าไหร่ใช่พออายุเยอะแล้วคุณพักผ่อนน้อยคุณนอนน้อยเนี่ยปัญหาตามมาแน่นอน
พอเยอะๆนี่เห็นผลแน่นอน ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็หลักการเดิมอะฮะทำยังไงให้อาหารที่เราทานเข้าไป ได้ประโยชน์ 100%
อืมไหนๆก็ไหลน้อยแล้ว
เมื่ออาหารเรา ครับอาหาร5หมู่มันก็มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่เกลือแร่แต่ละตัว
อะฮะ อือฮึ
B1 B อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็บอกสรรพคุณไว้หมดแล้วอันนี้เราไม่ได้พูดในเชิงวิชาการ
ครับ อือฮึ
แต่ทุกตัวที่คุณทานเข้าไปเนี่ยมันขาดอยู่อย่างเดียวครับผักสดและผลไม้ดิบ
อืม
ผมถึงบอกวันนี้คุณแทะกล้วยน้ำว้าทั้งผลได้ไหมคุณแทะกินไอ้มะม่วงเปรี้ยวๆได้ไหม
ไหวไหม
ไหวไหม
อะไรอย่างเงี้ยอือฮึบางคนนี่อาจจะแบบได้นะสักครึ่งลูก
เพราะ ถูก ค่ะ
แต่ว่าเยอะกว่านั้นก็ไม่ไหวแล้ว
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงได้บอกว่าถ้าคุณกินทานลีลาวดีเข้าไปปุ๊บเนี่ยผลที่ได้เนี่ยคือมันจะกลับเข้ามา
อือฮึ
100% กับร่างกายเรา
เขาเรียกว่า ไม่ต้องไปฝืนทานอะไรที่มันแบบโหดๆว่าอย่างงั้นเปรี้ยวจัดบ้างแหละฝาดจัดบ้างแหละบางอย่างนี้มันอร่อยมันไม่อร่อยนะแต่ว่าคุณค่ามันเยอะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้ไปสกัดมาเรียบร้อย
ถูกต้อง
ที่สำคัญผมลองชิมไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ถูกต้อง
หอมแล้วก็อร่อยด้วย
แล้วเมื่อคุณทานลีลาวดีคุณทานอะไรก็อร่อยฮะเพราะมันจะไปเรียกน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหารคือเตรียมการย่อยไว้เลย
อ๋อ ครับผม
เหมือนเขาบอกว่าเข้าป่า ไปยิงสัตว์แล้วก็เตรียมตำน้ำพริกไว้เลยคือน้ำย่อยจะมาคอยเลยฮะ
อ๋อมิน่าที่เขาบอกว่าอาหารทามาเนี่ยจะทานอาหารเนี่ยอยากให้อร่อยต้องดูมันก่อน
ครับ ถูกต้องฮะ
นั่งดูมันก่อนอย่างนี้แหละหิวเท่าไหร่ก็ช่าง
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วมันจะอร่อยขึ้น
ถูกต้อง
เพราะว่าไอ้การเตรียมตัวของร่างกายของเราที่พร้อมที่จะรับประทานนี่แหละใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องเพราะอย่าลืมเอนไซม์ในร่างกายเรามีอยู่แล้วทำยังไงให้มันเกิดภาวะสมดุลพร้อมที่จะออกมาย่อยกับสิ่งที่เราทานเข้าไป
ครับ อือฮึ
ย่อยเสร็จพร้อมที่จะให้เกิดประโยชน์
ใช้ได้ทันทีว่าอย่างงั้นอือฮึ
ใช้ได้ทันทีเมื่อเกิดประโยชน์แล้วพร้อมที่จะทำให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการแข็งแรงคือ1นอนหลับลึก2ตื่นขึ้นมาไบรท์ 3ทำงานไม่เหนื่อย
อ๋อ อย่างหลับลึกเนี่ยคุณลุงสมศักดิ์เขาบอกว่า ถึงแม้เขาจะนอนเขายังนอนน้อยเหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้อง
นอนแค่2-3ชั่วโมงแต่เขาหลับลึก
ถูกต้อง
มันก็เลยกลายเป็นการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ
ถูกต้องเอาง่ายๆฮะญี่ปุ่นพักแค่5นาทีตื่นมาก็ไบแล้วฮะ
ก็ไบรท์แล้วอะฮะ
เพราะเอนไซม์เขามีเยอะไง
อืม
ฮะอันนี้คือประเด็นเพราะนั้นเราต้องเข้าใจพื้นฐานว่าทำยังไงวันนี้กิน
ครับผม
ผลไม้ดิบให้ได้
อือฮึ
ถ้ากินไม่ได้
แต่ทานไม่ได้
ลีลาวดี
ลีลาวดีดีกว่า
ครับ
สะดวกสบายแล้วก็อร่อยด้วย
<laughs> ถูกต้อง
นะครับอันนั้นคืออาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายอันนั้นก็ผ่านไปเรียบร้อยแต่คุณลุงบอกว่ามีพลังด้วยนี่สิครับ
ครับผม ครับ ถูกต้อง
กลับขึ้นมาแบบยืนขายของได้แบบสบายทั้งวันเลย
ครับผม
อันนี้ไปช่วยตรงจุดไหนเอ่ย
ก็ในเชิงวิชาการนิดหนึ่งเอนไซม์คืออินทรีย์สารนะฮะที่ทำปฏิกิริยาทำให้เกิดพลังงานเข้าสู่เซลล์ได้
ครับ อือฮึ ครับ
นี่คือในเชิงวิชาการแต่ถ้าเทียบง่ายๆว่าทำไมถึงมีแรงก็คือเหมือนที่บอกนะฮะหลักการที่แท้จริงก็คือกลูโคสกับอินซูลินเกิดพลังงาน
อืม ครับ อ๋อทีนี้มันได้รับเต็มที่อือฮึ
แต่อันนี้มันไม่ต้องกลูโคสนะฮะตรงนี้มันคือพลังงานเข้าไปเลยไปเลยฮะ
ไปเลย ก็เลยทำให้เซลล์ต่างๆนี่แข็งแรงขึ้น
ถูกต้อง
เลยยืนได้ทั้งวัน
ถูกต้อง
นี่แหละไขข้อข้องใจเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ย
มันเป็นปฏิกิริยาครับผม ครับ
ทานลีลาวดีแล้วทำไมมันดีขึ้นแบบนี้จริงๆ
ครับผม
ก็คือเป็นอย่างที่อาจารย์ธนัทบอกนี่แหละ
คือการันตีได้ว่าในขวดเนี้ยถ้ามีแลบมีเช็คได้หมดฮะเพราะมาตรฐานที่เรามาผลิตมาเนี่ยมีงานวิจัยมีอะไรพร้อมคุณเช็คได้หมดไม่มีสิ่งที่ไม่มีสิ่งที่มีโทษมีแต่สิ่งที่มีประโยชน์
อือฮึ รองรับหมดเลยว่าอย่างงั้น อือฮึ
ครับ
ดังนั้นใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผลิตภัณฑ์ลีลาวดีของเราได้เลย
ครับ
ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้คุณต๋องนะครับหรือว่าจะติดต่อที่อาจารย์ก็ได้เหมือนกันที่หมายเลขอะไรเอ่ย
ครับผมครับผม ได้ฮะ 085-639-3317 อันนี้คือ
อีกทีหนึ่งครับอาจารย์เร็วมาก ครับ
085-639-3317
อันนี้โทรปรึกษาในเรื่อง
ในกรณีที่คุณไม่มั่นใจว่าดีจริงหรือเปล่ายังไม่ต้องเชื่อผมฮะวันนี้เราไม่ได้พูดในเชิงวิชาการแต่พูดในหลักการที่แท้จริง
อือฮึ อือฮึ ครับ
ของชีวิตที่เราต้องดูแลตัวเราเอง อย่าให้สายก่อนวันนี้คนหลายๆคนที่เสียชีวิต
ครับ
จากการไม่ดูแลตัวเองทั้งที่คนเหล่านั้นอย่างเช่นไมเคิลแจ็คสันหรืออิทธิพลังกูลคนเหล่านั้นถ้ายังอยู่เนี่ยค่าตัวอีกเยอะ
โอ้โฮ อยากจะให้อยู่อีกยาวนานมากนะ โอ้โฮครับ
คุณคือคนหนึ่งที่มีค่าตัว
ครับ
แต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณต้องไปก่อน
ก่อนวัยอันสมควร
ด้วยเหตุเพราะคุณรู้ว่าลีลาวดีเป็นยังไงแล้วคุณไม่ทานเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ผม
บางคนไปร่ำไปเรียนมากว่าจะได้เรียนจบกว่าจะได้ทำงานดีๆแบบนี้
ถูก ถูก ครับ
แต่ได้ใช้ชีวิตดีๆแบบนั้นได้ไม่ยาวนาน
ถูก ใช่
อันนี้น่าเสียดาย
ฮะวันนี้ย้อนยุคสู่อดีตฮะหันมากินผลไม้ดิบ
ครับผม นี่นะฮะ
ที่ผ่านกระบวนการที่
เขาเรียกว่าวิเคราะห์วิจัยกันมาหลายปีเลยทีเดียวนะครับกับผลิตภัณฑ์ลีลาวดีของเรานั่นเองวันนี้หมดเวลาอีกแล้วครับอาจารย์
ดีที่สุด ใช่ฮะ ถูกต้อง ครับผม ครับผม
เดี๋ยวไม่เป็นไรใครที่ข้องใจอะไรอย่างเงี้ยสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปหรือว่าครั้งต่อไปเนี่ย
ก็โทรเข้ามา ได้ครับผม ครับ
เราจะเชิญแขกรับเชิญคนไหน
ครับ
มาพูดคุยกันแล้วเขาคนนั้นจะมีปัญหาตรงกับคุณผู้ชมหรือเปล่าพลาดไม่ได้กับรายการลีลาวดีนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่วันนี้ผมโอเอธนพลแทงเพชรกับอาจารย์ธนัทคงต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่ติดตามสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ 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 ครับผม